เคยทำแบบนั้นตบ
อ๋อ ทำตามละครเลยเหรอคะ
กับเพื่อนนักเรียนใช่ค่ะ
ก้าวถอยหลังออกมานิดนึงแล้วมาช่วยลองดูตีความซิว่ามันสะท้อนค่านิยมอะไรบ้างไหม
ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆดูอะแล้วเขาเจอเหตุการณ์อย่างนั้นค่ะอะทำอย่างนี้ก็ได้ละครมันก็เคยทำนี่
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการนกรู้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนกรู้ค่ะรายการที่จะมาชวนคุณผู้ชมทำตัวเป็นนกรู้เพื่อรู้เท่าทันสื่อทุกรูปแบบที่คุณผู้ชมได้อ่านได้ฟังได้เห็นนะคะโดยการขบคิดวิเคราะห์แล้วก็ตั้งข้อสังเกตสื่อที่คุณผู้ชมได้ชมค่ะว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงละครนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสื่อบันเทิงสื่อหนึ่งนะคะที่อยู่คู่กับคนไทยแล้วก็สังคมไทยมายาวนานค่ะแล้วก็ละครเนี่ยนะคะนอกเหนือจากความสนุกนะคะแล้วทำให้เราผ่อนคลายแล้วนะคะก็ยังสามารถสะท้อนปัญหาสังคมรวมถึงบางทีก็อาจจะสามารถปลูกฝังค่านิยมให้สังคมได้นะคะซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดของประเด็นในวันนี้ที่เราจะมาชวนคุณผู้ชมได้พูดคุยแล้วก็ขบคิดวิเคราะห์ตามรายการนกรู้กันค่ะ และตอนนี้ค่ะรายการนกรู้อยู่กับแขกรับเชิญ2คนของรายการนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นทั้งคอละครแล้วก็คอซีรีส์ค่ะขอต้อนรับคุณต้อมและคุณจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญคนแรกคุณจ๋าณัฐพร กฤษณสุธีครูสอนศิลปะ คอซีรีส์สายเกาหลี ส่วนละครวัยรุ่นไทยเธอก็ติดตามดูเช่นกันครับ อีกท่านคุณต้อมปิยพรสุนทรเนตรติวเตอร์ภาษาไทยสุดแซ่บผู้ติดตามละครไทยทุกประเภทเรื่องไหนฮอตเป็นกระแสเธอติดตามไม่เคยพลาด
และแขกรับเชิญคนสำคัญนะคะเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญประจำรายการค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชนันสราอรนพณอยุธยาอาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการนิด้าค่ะสวัสดีอาจารย์อ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตตั้งวงเมาส์มอยนิดนึงสี่สาว
ะ
<laughs> นะคะถามสองท่านก่อน
ได้เลยค่ะ ค่ะ
บอกว่าเป็นทั้งคอซีรีส์คอละครเลยนะคะถามทางคุณจ๋า ชอบดูละครหรือซีรีส์แนวไหน
ก็โดยปกติจะดูซีรีส์วัยรุ่นรักใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไปดูแบบไซไฟหรือว่าแฟนตาซีบ้างก็แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเราสนใจอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วคุณต้อมล่ะคะ
ใช่
อ๋อต้อมเหรอคะจริงๆชอบหลายแนวมากๆค่ะแบบบ้านๆธรรมดาเลยค่ะก็แบบนักเรียนอย่างเงี้ยนะคะวัยรุ่นก็ชอบนะคะแล้วก็ชอบอารมณ์แบบว่าละครที่แบบนางเอกแบบต้องแข่งแย่งชิงดีวงการบันเทิงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อก็ชอบหลายแนว
คือชอบแนวที่สนุกๆมากกว่า
แล้วทั้งสองท่านคือดูผ่านแพลตฟอร์มไหน
ถ้าเป็นจ๋าส่วนใหญ่จ๋าจะดูผ่านออนไลน์ค่ะดูผ่านแอปพลิเคชันในมือถือใช่มากกว่าทีวีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เปิดทีวี
ค่ะ เอาไม่ดูแล้วเหรอคะ
<laughs> ดูบ้างบางครั้ง
นึกว่าเป็นรุ่นยุคเดียวกัน
แบบบ้างบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบที่บ้านเปิดเราก็จะได้แค่แบบผ่านๆอะไรอย่างงี้แต่ถ้าดูเองจริงๆดูมือถือถนัดกว่า
อืมคุณต้อมล่ะคะ
ใช่
ของต้อมเหรอคะจะมีแค่ละครบางเรื่องเท่านั้นค่ะที่ชอบมากๆจะดูทีวีเท่านั้น
อืม
คือมันจะต้องแบบได้อรรถรสถูกไหมคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ปกติอะค่ะก็จะดูผ่านมือถือเหมือนกัน
ค่ะ ฟังจากทั้งสองท่านนะคะ ละครมีหลายแนวมาก แล้วก็ดูได้หลายแพลตฟอร์มด้วย
อืม
อาจารย์คิดว่าภาพรวมละครในยุคนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้เราดูละครกันสนุกขึ้นเนาะจะดูตอนไหนก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหมคะต้องยอมรับว่าละครเป็นความบันเทิงที่ใกล้ตัวคนไทยมานานมากแล้วแบ่งเป็นใหญ่ๆคือ2ประเภทคือถ้าเป็นคนที่อายุเยอะนิดนึงก็อาจจะยังดูทีวีอยู่ใช่ไหมคะได้ดูตามผังรายการด้วยแบบต้องรอดูนะ
ใช่ค่ะ
สองทุ่มครึ่ง อะไรอย่างงี้แต่ถ้าเป็นพวกเราเนาะเด็กๆพวกเรา
โอเค
พวกเราทั้งหมด
อาจารย์หันมาทางด้วยขอบคุณมากๆเลย
<laughs> ก็ใช่ใช่ใช่ ก็เราจะดูตอนไหนก็ได้แล้วเราก็มีเนื้อหาที่หลากหลายอันนี้ก็เป็นเหมือนกับตัวพัฒนาการของละครซึ่งตัวคนทำเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาเนื้อหาหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
เล่าเรื่องที่มันจับใจคนดูเนาะเพราะคนดูก็แบบมีทางเลือกเยอะทำยังไงให้จับใจมากที่สุดบางเรื่องบางคนก็หากลยุทธ์เนื้อหาแบบมีพล็อตใหม่ๆเช่นแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ชวนให้เราสืบสวนสอบสวนไปกับปม
อ
อืมก็ช
เรื่องว่าใคร
า
อบค่ะ
เป็นคนฆ่าคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่าเอาเรื่องประวัติศาสตร์มาร้อยเรียงเล่าเรื่องทำให้ดังไปทั่วประเทศทั่วโลกอะไรอย่างงี้
วิจารณญาณในการชม
ค่ะ
ของคนชมอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ตอนเราดูละครมันก็จะมีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นฉากๆว่าเนื้อหานี้ไม่เหมาะสมควรใช้
อ๋อ 13 บวก18บวกอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
วิจารณ ใช่อันนั้นด้วยแล้วก็บางทีก็จะมีขึ้นว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับชมใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
คะซึ่งไอ้วิจารณญาณเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่
ใช่
ใช่แล้ว
คน
ค่ะ
แต่วุฒิภาวะของแต่ละคนด้วย
เลยเนาะ ใช่ไหมคะ
คือต้องให้อาจารย์ช่วยบัญญัติคำว่าวิจารณญาณก่อนด้วย <laughs> ว่าจริงๆแล้วมันคือยังไงแล้วเอามาใช้ได้ยังไง
ที่มาของคำว่าวิจารณญาณในงานทีวีหรืองานกำกับ
ค่ะ
ค่ะ
ดูแลโทรทัศน์เนี่ยเนาะมันก็คือมาจากว่ามันมีเนื้อหาบางกลุ่มที่เราเชื่อว่ามันมีความเสี่ยงต่อคนที่อาจจะยังไม่เท่าทัน
อืม อืม
ก็คือไม่มีวุฒิภาวะเช่นเด็กเยาวชนนะคะเช่นพฤติกรรมความรุนแรงความก้าวร้าวภาษาหรือว่าเรื่องของทางเพศอันนี้กลุ่มนี้เขาจะเรียกว่าเนื้อหาที่มีความเสี่ยงต่อเด็กและเยาวชนก็เลยทำให้จะต้องมีการเตือนว่า
อืม
การดูเนื้อหาเหล่านี้ต้องใช้วิจารณญาณคือถ้าผู้ใหญ่เนี่ยแน่นอนแล้วเขาอาจจะมีวิจารณญาณมากกว่าแต่ถ้าเป็นเด็กอาจจะต้องมีคนมาช่วยแนะนำ
ทั้งสองท่านได้มีโอกาสดูบ่อยไหมคะละครหรือซีรีส์ที่มีเนื้อหาที่มีความเสี่ยงแบบที่อาจารย์อ้อบอก
ดูบ่อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าชอบอะไรที่มันแบบค่อนข้างที่จะดูแล้วมันสะใจอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอมาเป็นในวัยเราอะเราก็สามารถแยกแยะได้ว่าทำไมตัวละครนี้เขาถึงทำอย่างงี้เขามีเหตุผลอะไรจะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราดูอะมันไม่เท่าไรหรอกแต่ถ้าเป็นเด็กๆอะค่ะเราเขาไม่ได้ดูต่อเนื่องจนจบตั้งแต่ต้นว่าเพราะอะไรตัวละครถึงเป็นอย่างงี้แล้วตัวละครจบยังไงแล้วเด็กเขาจะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง
ดูบ่อยเหมือนกัน อื ม อืม ค่ะคุณต้อมล่ะคะ
ค่ะ อย่างต้อมอะค่ะจริงๆต้อมชอบดูมากเลยค่ะละครแบบนี้เพราะว่าเราก็เป็นครูใช่ไหมคะลูกศิษย์เราอะดูอยู่แล้ว
อือฮึ
ก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าเวลาเด็กๆเขาดูอะค่ะเขาดูคนเดียวนะคะต่อให้ขึ้นว่ามีวิจารณญาณในการรับ
ค่ะ
ใช
ชม่เด็กอะค่ะด้วยความเป็นเด็กเขาก็ดูเอามันเอาสนุกอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
ดังนั้นในฐานะที่ต้อมเป็นครูแล้วก็เป็นคนดูคนนึงอะค่ะเราก็เลยต้องช่วยๆกันดูแลสังคมของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังมุมมองของคนดูละครจากแขกรับเชิญของเราไปแล้ว คราวนี้เรามาฟังมุมมองจากคนในวงการละครกันบ้าง ว่าเขามีความเห็นเรื่องการนำเสนอเนื้อหาละครในยุคนี้อย่างไรกันบ้างครับ
จริงๆแล้วเนื้อหาแต่ละเนื้อหานี่มันก็สอดแทรกทั้งความรู้ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ทั้งดีและไม่ดีให้กับคนดูได้ดูกันในว่ามันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชมด้วยค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นเด็กหน่อยเนี่ยก็ควรจะมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆคอยให้คำแนะนำค่ะก็อยากจะให้เสพเป็นเรื่องของละครเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็นำเก็บไปเป็นข้อคิดสำหรับอะไรที่มันไม่ดีแล้วก็อย่าไปใช้นะคะ เลือกแต่สิ่งดีๆมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นความตั้งใจของรายการนกรู้นะคะ ยุคนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าละครซีรีส์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบในการนำเสนอนะคะ รวมถึงมีหลากหลายช่องทางด้วย ก็อยากให้ทุกๆคนช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ แล้วก็ตัวอย่างคลิปในวันนี้ที่เรามานำเสนอนะคะ เราย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าที่เรายกตัวอย่างรวบรวมมาเนี่ยเพื่อให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รู้เท่าทันสื่อ เรามีเจตนาที่จะตั้งใจหยิบยกเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันแล้วก็มาพูดคุยกันต่อค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยพี่วิ อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่าแกไปยุ่งกับพี่ก้องภพของฉันไง น้องไม่รักดี พี่วิมันเจ็บไปพี่วิเจ็บก็ดีนะสิ แกจะได้จำได้ไง
ทำไมอะดาว คุณไม่รักผมเหรอ
ดาวรักคุณค่ะ แต่ถ้าดาวยอมคุณง่ายๆ ดาวก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่ใจง่าย ให้ผู้ชายโดยที่ดาวไม่ได้อะไรเลย
แล้วผมต้องทำยังไงอะดาวถึงจะพอใจหืม
ความสวยของดาว กับตำแหน่งในบริษัทของคุณน่าจะคุ้มค่ากันนะคะ
นี่ทิพย์ ป้าถามแกจริงเหรอวะมีผู้ชายดีๆมาเนี่ยทำไมแกไม่แต่งให้รู้แล้วรู้รอดแกจะได้สบายไปทั้งชาติเนี่ย
ฉันไม่แต่ง ถ้าป้าอยากแต่งก็แต่งเองสิ
อ้าวแกพูดอย่างนี้ได้ไงวะฉันเป็นห่วงแกนะถ้าฉันสาวสวยอย่างแกเนี่ยฉันแต่งไปแล้ว
เอาเถอะ คนอย่างฉันไม่ต้องมีผัวก็หาเลี้ยงตัวเองได้ อย่างฉันอะนะ ถ้าจะแต่งงานต้องแต่งด้วยความรัก ไม่ต้องแต่งเพราะเงินให้ใครมาเลี้ยงฉันหรอก
แกก็กินศักดิ์ศรีของแกไปนะไปละ
ทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างคะรวบรวมมาหลากหลายรูปแบบมากเลย
ก็เดี๋ยวต้องแล้วกันนะคะก็รู้สึกว่าในคลิปนะคะก็จะมีหลายแบบก็จะมีความรุนแรงนะคะซึ่งไอ้ที่ตบๆกันอย่างเงี้ยค่ะในชีวิตจริงเนี่ยสำหรับต้อมอย่างเงี้ยต้อมจะไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วนะคะแต่ก็เข้าใจว่าผู้ผลิตก็ทำมาเพื่อความสะใจเพื่ออรรถรสให้แก่คนดูรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบความรุนแรงอะนะคะแต่ต้อมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยจะเป็นแง่ลบนิดนึงนะคะเป็นข้อเสีย นะคะเหมือนกับว่า เด็กดูอะค่ะเขาอาจจะรู้สึกอยากจะทำแบบนั้นถามว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆอะค่ะจะตบกันขนาดนั้นเลยไหมในชีวิตจริงยังไม่เคยเจอแบบนั้นนะคะก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราดูอะค่ะแล้วก็ใช้วิจารณญาณคือคิดอะค่ะเราก็จะได้ข้อคิดจากละครต่างๆนะคะ
ค่ะคุณจ๋าล่ะคะ
ค่ะก็ในคลิปมีหลากหลายอารมณ์มากเลยค่ะจากที่เห็นชัดๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงเนาะมีทั้งผู้หญิงเขาทะเลาะกันหรือว่าแบบผู้หญิงเหมือนแบบนำเสนอว่าเอ๊ะถ้าอยากสบายก็ไปทำอย่างนี้สิเหมือนหลีดไปในทางที่แบบว่าเป็นเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีตัวละครที่แบบว่าอ่ะเราอะมีคุณค่ามากกว่านั้นเราสามารถทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ได้มากกว่าอะไรแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เท่าที่จ๋าดู บางซีนมันก็สะท้อนสังคมเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆดูอะแล้วเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับตัวเองดีเขาอาจจะนึกพอเขาเจอเหตุการณ์อย่างนั้นค่ะเขาก็นึกย้อนมาที่ละครนี้แล้วเขาก็อ่ะทำอย่างนี้ก็ได้ละครมันก็เคยทำนี่
คือเหมือนพวกเราเป็นวัยรุ่นตอนปลายแล้ว
ใช่
คือแปลว่าเราโตแล้วคือเราโตแล้วเราดูแล้วเราก็จะแยกได้โอ้นี่ละครนะเราคงไม่ไปทำอย่างในละครหรอก
มีสติมากขึ้น
ใช่ใช่แล้วเราดูก็มันสนุกดีมันก็สะใจบางทีมันก็อาจจะดูไม่เหมาะสมแต่เราไม่ทำแบบนั้นแน่นอนแต่ว่าคุณจ๋าแล้วคุณต้อมก็ห่วงเรื่องเด็กและเยาวชนนะคะ
คือเดี๋ยวนะคะตอนเด็กๆอะค่ะเคยทำแบบนั้น
อ๋อทำตามละครเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะจากนั้นแล้วแม่ก็ลงโทษค่ะคืองดดูละคร3 เดือน
ตะกี้ตัวอย่างที่เราเห็นกับสิ่งที่ทั้งสองคนนี้พูดคุยกันอาจารย์มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะคือเรื่องผลกระทบของสื่อโดยเฉพาะเรื่องของความรุนแรงเรื่องเพศเรื่องภาษาเนี่ยแน่นอนว่ามันมีงานวิจัยออกมาตลอดต่อเนื่องเพราะทุกคนก็เป็นห่วงว่ามันจะส่งผลอะไรไหมนะคะก็มันมีหลายๆทฤษฎีเลยตั้งแต่เลียนแบบก็มีอย่างที่เมื่อกี้ต้อมพูดหรือว่าในเรื่องที่เมื่อกี้เราดูก็จะมีเด็กบางคนเลียนแบบเหมือนกันที่เป็นปรากฏเป็นข่าวนะคะแล้วก็มีอันนึงที่พูดถึงก็คือว่าละครเป็นแรงเสริมก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะมีเหมือนกับความก้าวร้าวอยู่ในใจซึ่งมันอาจจะมาจากสถาบันอื่นๆก็คือครอบครัวโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีความ ชื่นชอบความก้าวร้าวอยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นแรงเสริมให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้แล้วมัน มันเป็นฮีโร่มันเป็นตัวเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอีกประเภทนึงคือคนที่มีประสบการณ์กับการถูกใช้ความรุนแรงไม่ว่าจากในครอบครัวจากโรงเรียนถูกบูลลี่พ่อแม่ตบตีกันให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะยิ่งเป็นแรงเสริมให้เขารู้สึกว่าการใช้ความก้าวร้าวรุนแรงหรือพฤติกรรมแบบนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับได้เป็นสิ่งที่สมควรกระทำอันนี้ก็เป็นชุดคำอธิบายที่กำลังจะบอกว่าสื่อนะมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตโดยเฉพาะคนที่อาจจะยังไม่ได้รู้เท่าทันไม่ได้แยกแยะเหมือนที่
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้น้องๆว่าค่ะ
ค่ะจากที่อาจารย์อ้อได้แนะนำนะคะรวมถึงพูดคุยกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะรายการนกรู้อยากจะย้ำจุดยืนนะคะว่าที่เรานำเสนอทุกๆเทปนะคะทุกๆตอนของรายการนะคะเราแค่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นรู้เท่าทันสื่อนะคะอย่างเมื่อสักครู่ค่ะอาจารย์อ้อได้พูดได้เห็นภาพมากๆเลยว่าเราไม่ได้ตัดสินว่าสื่อหรือว่าละครเนี่ยเป็นแพะนะคะแต่ว่าเราให้เห็นว่าละครและสื่อมีอิทธิพลมากจริงๆและสามารถเป็นตัวหนึ่งจุดหนึ่งในการที่จะไปกระตุ้นนะคะให้เด็กหรือเยาวชนทำพฤติกรรมเลียนแบบสื่อหรือละครได้นะคะซึ่งในช่วงหน้านะคะเราจะมีวิธีการรู้เท่าทันสื่อที่อยากให้คุณผู้ชมนะคะติดตามแล้วก็มารู้เท่าทันสื่อพร้อมกันกับรายการนกรู้ค่ะ เราดูแล้วเราก็จะแยกได้ว่านี่ละครนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราคงไม่ไปทำอย่าง
ใช่
คือเรา
ในละครหรอก
เริ่มมีสติมากขึ้น
ใช่ถูกค่ะใช่
ใช่
ไม่ว่าจากในครอบครัวจากโรงเรียนถูกบูลลี่พ่อแม่ตบตีกันให้เห็นอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะยิ่งเป็นแรงเสริม
ค่ะ กลับเข้าสู่รายการนกรู้นะคะคลิปเมื่อช่วงที่แล้วเราจะใช้5กลยุทธ์ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์เวลาดูละคร
ค่ะต้องบอกว่าน้องๆเมื่อสักครู่นี้ที่วิเคราะห์กันไปเนี่ยก็มีแอบใช้กลยุทธ์การรู้เท่าทันสื่อไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงกันอีกทีนึงอันแรกที่สำคัญก็คือว่าลองดูจากคลิปเมื่อสักครู่นี้หรือว่าเวลาดูละครเราตั้งคำถามว่าใครก็คือว่าเอ๊ะใครเป็นคนสร้างละครนี้นะคะบริษัทอะไรแล้วเอาไปออนทางช่องไหนหรือออนทางอื่นไหมหรือว่ามันออนไลน์ only ตรงนี้สำคัญยังไงคิดว่าถ้าเรารู้พวกนี้มันจะช่วยให้เราเข้าใจอะไรได้บ้างคะ
เราน่าจะแยกแยะได้หรือเปล่าคะว่าที่ละครทำเนี่ยเพื่อการตลาดหรือว่าเพื่อโปรโมตหรือนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้รู้ในใจเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่เลียนแบบได้ทำได้หรือพฤติกรรมที่ทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยก็
เหมือนเขาผลิต
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายไหนอะไรอย่าง
ใช่
ค่ะค่ะค่ะใช่เลยก็คือว่าถ้าเรารู้ว่าใครแล้วออนช่องไหนช่องทางไหนเนี่ยเราจะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเขาเป็นใครหมดถ้าเป็นทีวีแน่นอนเขาไม่ไปจับกลุ่มวัยรุ่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหรอกเพราะว่าละครวัยรุ่นก็จะไม่ค่อยมาดังทางทีวีเนาะจะเป็นละครไปออนทางออนไลน์แล้วก็ดังทาง
เงี้ยค่ะใช่
แต่วัยรุ่นยังดูอยู่นะคะอาจารย์
ออนไลน์ อ๋อโอเคค่ะ
จริงด้วยค่ะ จริงด้วยค่ะ
อาจารย์ต่อเลยค่ะอาจารย์ต่อเลยค่ะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนี่คือว่าเราจะรู้ว่าแพลตฟอร์มเนี้ยอย่างถ้าเป็นออนบนทีวีไงค่ะเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะละครเขาจะถูกกำกับระดับหนึ่งละก็คือว่ามีเรตติ้งมีน 13น18ซึ่งก็ต้องใช้ประโยชน์จากมันนะหรือว่ามีเรื่องกำกับเวลาด้วยว่า
ค่ะ
on ได้กี่โมงถึงกี่โมงตรงนี้เราต้องใช้ประโยชน์กับมันแต่ถ้าเป็นออนไลน์ปุ๊บให้รู้ไว้เลยว่าไม่มีใครช่วยคุณดูนะอีกอันนึงที่สำคัญก็คือการตีความเนื้อหาตีความค่านิยมทัศนคติที่มันแฝงมากับเนื้อหาละครคืออย่าเอาบันเทิงอย่าเอามันอย่างเดียวอย่าไปอินแล้วจนแบบเอ้ยก้าวถอยหลังออกมานิดนึงแล้วมาช่วยลองดูตีความซิว่ามันสะท้อนค่านิยมอะไรบ้างไหมเป็นความรุนแรงทางเพศผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ประเมินว่าไอ้ค่านิยมที่เขาแฝงมาตรงเนี้ยเหมาะสมกับเราไหมกับคนที่อยู่รอบๆตัวเราไหมแล้วเราคิดว่ามันน่าจะ ดูไหมถ้าไม่ดูเราอยากจะร้องเรียนไหม
ก็เป็น 5 กลยุทธ์ที่อาร์ตคิดว่าน่าจะทำให้คนดูละครสนุกขึ้น และตอนนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งคลิปตัวอย่างนะคะที่อยากให้คุณผู้ชมนะคะลองใช้ 5 กลยุทธ์นี้วิเคราะห์ไปพร้อมๆกับเราทุกคนค่ะ
เฮ้ย แย่งพินมาจากฉันเหรอ
เฮ้ยเราเปล่า
ตบมันเลยตบมันเลย
แย่งพินมาจากฉันเหรอ แย่งพินมาจากฉันเหรอ เข้าไป
แกตบมันเลยตบมันสิแก กดมันเลย
เจ็บมากไหม หนูอาย เธอไม่ต้องอาย เธอไม่ได้ทำอะไรผิดครูภูมิใจในตัวเธอมากๆเลย ที่เธอไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา เป็นผู้หญิงไปตบตีกันเรื่องผู้ชายมันใช้ได้ที่ไหน เธอไม่รู้จักอายบ้างหรือไง นึกถึงหน้าพ่อและแม่ของเธอบ้าง
เอายิงดิวะ เฮ้ย
เด ทำไมวันๆเล่นแต่เกมอะฮะ ข้าวก็ไม่กินหนังสือก็ไม่อ่าน
ทำไมให้เดย์เล่นเกมอ่ะ จะให้เดย์ทำอะไร วันๆพ่อทำแต่งานอ่ะ ไม่เคยสนใจกันเลย จนแม่ต้องหนีไปแล้วอ่ะเดย์เหงา เดย์ก็มีแต่เกมที่เป็นเพื่อนนี่แหละ
อ่ะเอางี้ เดี๋ยวเสาร์เนี้ย พ่อไม่ทำโอแล้ว เราไปชวนเพื่อนลูกมาเล่นบอลดีไหม ถ้าตอนไหนที่เดย์อยากเล่นเกมพ่อขอให้เดย์เข้มแข็งเอาไว้นะลูกพ่อเชื่อว่าเดย์สามารถเอาชนะใจตัวเองได้และสอบผ่านได้แน่ๆเหมือนที่เดย์เคยเตะบอลชนะในวันนั้นไง
เป็นยังไงบ้างคะครั้งนี้ advance มานิดนึงจากช่วงที่แล้วคือให้ทั้งสองท่านลองใช้ 5 กลยุทธ์ใช้ 5 กลยุทธ์แล้ว เห็นคลิปตัวอย่างแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือสังเกตไหมคะว่าละครที่ลงในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะช่วง สองทุ่มครึ่ง เป็นช่วงที่คนดูเยอะๆเนี่ยมันจะต้องเป็นละครที่เหมือนให้ข้อคิดนะคะเหมือนสะท้อนปัญหาออกมาปุ๊บแล้วบอกเลยว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยคืออะไรลูกติดเกมทำยังไงเด็กตบกันเฮ้ยหนูไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงสู้สุดท้ายเนี่ยมันจะลงโทษหนูเองอยู่แล้วในสิ่งที่น้องทำอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าถ้าเป็นละครที่ถูกควบคุมแบบเนี้ยนะคะก็คือมีประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะนักเรียนสามารถดูได้ผู้ปกครองดูได้แล้วให้คำแนะนำลูกไปด้วย อันนี้ค่ะถือว่าเป็นละครที่สะท้อนสังคมแล้วก็พยายามที่จะช่วยแก้ปัญหาให้แก่สังคมจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณจ๋าล่ะคะ
ใช่ค่ะเห็นด้วยกับพี่ต้อมเลยเพราะว่า
ค่ะ
ละครทั้งสองทั้งหมดที่นำมาให้ดูใช่ค่ะก็คือเหมือนจะ
ทั้งหมดที่ดู ลงช่อง
ลงช่องแล้วก็ลงในช่วงเวลาที่เป็นเวลาครอบครัวสามารถดูด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการบอกถึงเหตุและผล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัญหาวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ผลหลังจากนั้นอะไรเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราได้ลงลึกตกผลึกแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์จากละครหรือว่าเหตุการณ์สมมุติอันนี้ได้
ใช่ค่ะ
อย่างเต็มที่เลย
ครอบคลุมไหมคะอาจารย์
ค่ะ
นี่ถือเป็นครั้งแรกของทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะแล้วต้องเปลี่ยนท่าทีนิดนึงเลยพอบอกว่าใช้5กลยุทธ์นะทั้งสองคนสตันไปนิดนึงใครตอบก่อนดีแต่ว่าถือว่าตอบได้
ค่ะ
โอเคเลยนะคะอาจารย์สำหรับคนที่
ใช่ค่ะก็มีการวิเคราะห์ที่ดีมากเลยนะคะอาจารย์เติมอีกนิดนึงก็คือว่าเราอาจจะมองอีกมุมหนึ่งว่าแล้วถ้าคนอื่นที่แตกต่างจากเรามองเนี่ยเขาจะตีความเนื้อหานี้ต่างจากเราไหมคะ
คือถ้าเป็นต้อมอะค่ะต้อมจะมองว่าถ้าเป็นคนทั่วๆไปอะค่ะบางคนเขาไม่ได้มีความรู้ถูกไหมคะเขาไม่ได้วิเคราะห์อะไรเยอะเขาก็ดูเอาสะใจเอาสนุกอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นหน้าที่อะค่ะของทุกคนนะคะที่รับสื่ออะค่ะว่าจะต้องดูแลรับผิดชอบตัวเองและครอบครัวตัวเองยังไง
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็สอนลูกหลานของเราที่รับสื่อตรงนี้แต่ว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเป็นละครช่องใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยนะคะแล้วลงช่วงเวลาที่คนเยอะมันก็จะมีการขึ้นเตือนอยู่แล้วอย่างน้อยอะค่ะให้ผู้ปกครองอะค่ะช่วยดูป้ายเตือนนิดนึง
ค่ะ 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 อืม
แล้วกระซิบบอกลูกบอกหลานที่นั่งดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กเด็กจะได้รู้จักสังเกตด้วย
ใช่ชี้ชวนกันดู
อืม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่เขาดูเพื่อความสะใจเพื่อความบันเทิงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกอะไรประมาณนั้นเขาก็อาจจะได้รับ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นอีกมุมมองหนึ่งอาจจะเป็นมุมมองที่เขาไม่เคยทำก็ได้ค่ะเหมือนเด็กบางคนอาจจะเป็นเด็กเรียบร้อยมากเห็นเด็กตบกันต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเห็นแบบว่าเป็นความสะใจคือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการดูแลเด็กใช่ค่ะอย่างน้อยเราก็ได้มีโอกาสได้บอกเขาว่า
ใกล้ชิดกับเด็กค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ถือว่าเด็กๆรอบๆตัวคุณต้อมกับคุณจ๋าเนี่ยโชคดีเพราะว่ามีคุณครูคอยแนะนำนะคะแล้วถ้าเกิดเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นเรามีมาตรการอะไรที่ช่วยในการควบคุมเนื้อหานะคะหรือว่าที่จะช่วยให้เด็กๆและเยาวชนหรือคนดูก็ตามเนี่ยมีวิจารณญาณมากขึ้น
โชคดีใช่ ค่ะ แบ่งเป็น3 part นะคะก็คือ part คนที่ดูแลเรื่องกฎหมายอันนี้ก็ชัดเจนว่าถ้าเป็นดิจิตอลทีวีเขาก็จะมีกฎอย่างที่น้องต้อม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเมื่อสักครู่นี้ในส่วนของออนไลน์เนี่ยมันอาจจะยังไม่มี
ไม่ ไม่มี
เข้มงวดขนาดฟรีทีวีใช่ไหมคะตรงนี้มันก็ต้องกลับไปที่ part คนทำสื่อละผู้ผลิตสื่อเองคนที่ทำออนไลน์ only อะไรเงี้ยเราโอเคเราอยากจะนำเสนอความบันเทิงเราอยากจะนำเสนอตีแผ่ความจริงของสังคมแต่ว่าบางทีก็เกินจริงเกินความจริงไปทีนี้ไอ้ตัวความจริงของสังคมตรงนี้ต้องประเมินดีๆค่ะผู้ผลิตว่ามันมีประโยชน์มากกว่าโทษหรือเปล่าหรือว่าจะ
ค่ะ
balance ยังไงให้ประโยชน์ที่ได้จากการตีแผ่เนี่ยไม่นำไปสู่ผลพวงเรื่องของการซึมซับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมซึมซับความรุนแรงมันต้องใช้ศิลปะ ในการเล่าเรื่องมากๆที่จะเราอยากจะตีแผ่นั่นแหละแต่ว่าทำยังไงไม่ให้ผลพวงเนี่ยมันเยอะมากให้มันน้อยลงนะคะอันนี้คือภาคผู้ผลิต
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าจ๋าแอบรู้สึกว่าถ้าเกิดละครเรื่องไหนรู้สึกสอนมากเกินไปหรือว่าทำให้เด็กจับได้ว่าอะเริ่มสอนเราแล้วเด็กก็จะไม่ค่อย
ใช่
ไม่ค่อยดู
โฟกัสจะเลิกดูมันไม่สนุกสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลย ค่ะอันนี้เป็นเรื่องศิลปะที่บางทีภาครัฐก็ต้องใส่ใจเหมือนกันว่าทำยังไงให้เกิดการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้อันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
part ที่2แต่ part ที่3คือเนี่ยแหละค่ะคือผู้ชมผู้ฟังคุณครูและตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราถ้ามีความรู้เท่าทันสื่อเราก็จะช่วยกันดูแลไอ้ตัวภูมิทัศน์ตรงนี้ได้แล้วเนื้อหาไม่ว่าจะเข้ามายังไงเราก็ต้องฉีดวัคซีน
อ๋อค่ะ <laughs>
มีวิจารณญาณทุกครั้งไม่ต้องรอคำเตือนอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นค่ะ
อืม เหมือนมีภูมิคุ้มกันก่อน ค่ะ
ค่ะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะคะครบถ้วนบริบูรณ์จริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่อาร์ตบอกนะคะว่ารายการนกรู้เนี่ยเราตั้งใจนะคะจะเป็นสื่อหนึ่งเป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นรู้เท่าทันสื่อมากขึ้นแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมกลับนะคะก็ต้องบอกว่าการผลิตสื่อการผลิตละครการผลิตรายการหรือแม้แต่การชมรายการเองก็ถือว่าเป็นศาสตร์และศิลป์นะคะที่คุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณมากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้5กลยุทธ์อย่างที่อาจารย์อ้อบอกนะคะรวมถึงผู้ผลิตแล้วก็ทุกๆคนนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเด็กและเยาวชนนะคะแล้วก็อยากให้พวกเราทุกๆคนช่วยกันดูแลเด็กและเยาวชนเวลาชมสื่อค่ะวันนี้ค่ะขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านเลยขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้รายการนกรู้เวลาเราหมดแล้วเราทุกคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ